มันคือ unseen ในชุดไหน มันคือ unseen ในชุดไหน
Unseen ที่ตรง
แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นร่องลึกนะครับ
ด้าน
ใช่มันจะเป็น ลำบากเขาบอกว่ามีคนมาทักบอกว่า
ทางใต้
คุณนายครับขออนุญาตผอค่าประชุม
เจ้า ได้มาที่รู้จัก
นี่คือหลังนี้ เดี๋ยว
วันนี้แบบทางกองการจัดให้โรงเรียนแพทย์ต่างๆ
ก็เลย
ประเทศแล้วก็
มัน เอาสาวลงมันต้องไปกักตัวก่อน 7 วันนะครับ ใช่ครับไปสวอปไปอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ ก็ลง14ออกวันที่ 27พอ27
ค่ะที่เข้ามานะคะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็เป็นปืนด้วย เพราะว่าบริเวณที่ มาที่เนื่องจากมันอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วยเช่นกันนะที่ผู้คนอันนี้ก็เป็นสถิติคดีที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเพิ่มมาอย่างปี 64 เนี่ยยังไม่สิ้นปีงบประมาณนะฮะคดีปี 62 ปี 6 แต่ไม่สามารถออกมาได้นะอันนี้ก็ ปีกรณีที่เกิดเหตุนะครับอันนี้ก็ที่สาเหตุนะก็มันมีไม้อย่างนี้ตำรวจ นะครับทหารก็คือในเรื่องของการออกตรวจจับกุมการลาดตระเวนนะว่าเรามีเหตุเป็นคดีเกิดขึ้นก็ต้องมีการบันทึกนะส่ง พนักงานสอบสวนอีกนี่ก็คือ
ขึ้นไปดูป้าย
เส้นนี้ก็อยู่ระหว่างที่เราของงบประมาณ
ค่ะ
นะที่จะต้องมีไฟเพราะว่าในถ้ำเอง
อ๋อเส้นทางขึ้นเนี่ยนะดูแบบธรรมชาติ
ก็ง่ายๆดู
ง่ายๆค่ะ
มันเหมือนวัด บรรยากาศเหมือนเราไปวัดเลยที่หน้าถ้ำ
ไปกลับชั่วโมงหนึ่งอ๋อ
ไวๆก็ครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ก็ เนี่ยก็หลายรายการแล้วมาถ่ายที่นี่ เรียกอะไรครับ ครับ
ท่องเที่ยว adventure เนาะ
ใช่ แต่วันนั้นที่เด็กโก้เนี่ยมุดกล้องเขาหลายตัวมากเขาจะเอาเรื่องอะไรที่เป็นผล เพราะว่าเขาจะไป
เป็นพ่อของรัชกาลที่7เนาะ
แล้วของรอเจ็ดคือตรงไหน
ไม่รัชกาล7ก็คือเรายังไม่ได้มีอนุสาวรีย์ หรือไม่งั้นก็ที่ด้านหน้าเลย
story มันก็ต้องนั่นเอามา
งั้นท่านก็ เหมือนอย่างที่ไปทำหน้า
อ๋อ มีเจดีย์เหรอคะอันนี้อยู่ในถ้ำเลยใช่ไหม
ไม่อยู่ ในของเรานอกจากนั้นก็ยังมีเนี่ยภาพเขียน
ที่ให้เป็นเหมือน
นี่คือลักษณะโดดเด่น
ค่ะวันนี้วาระก็มีหลายเรื่องนะคะก็เรื่องหลักๆที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องของการที่จะต้องกำหนดเขตอุทยานเพื่อกันไว้ให้สำหรับหมู่บ้านชุมชนที่อยู่ในเขตนี้ซึ่งเป็นป่าชุมชนด้วยนะคะ ชุมชนที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติตอนนี้ปัจจุบันที่ทำงานกันอยู่ก็มีอยู่7ชุมชนด้วยกันซึ่งมีการขอกันเขตพื้นที่นะคะเพื่อที่จะให้คนอยู่กับป่าได้อย่างสมดุลแล้วก็ยั่งยืนนะคะแล้วก็ในส่วนอื่นๆก็ได้มีการพูดถึงเรื่องการพัฒนาอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทให้มีกิจกรรมโดยเฉพาะกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวให้มากขึ้นเพื่อที่จะได้เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนในท้องถิ่นค่ะ
ค่ะในส่วนของทางอำเภอนะคะก็คือ พื้นที่ในของอำเภองาวนะคะก็เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งนะคะที่เกี่ยวกับจะมีอุทยานนะคะมีป่าไม้เยอะนะคะก็วันนี้นะคะก็อย่างที่ท่านนายกบอกนะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะของการที่จะมาพัฒนาพื้นที่นะคะเพื่อสร้างป่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการเพิ่มรายได้นะคะให้กับชาวบ้านทำยังไงให้ชาวบ้านอยู่กับป่าได้นะคะ ค่ะก็อำเภอ ทีมงานฝ่ายปกครองหรือว่าส่วนราชการทุกส่วนนะคะก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะคะเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านนะคะแล้วก็เพื่อที่จะรักษาพื้นที่ป่าเอาไว้ค่ะ
การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการที่ปรึกษาอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทนะฮะซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่3ทับ 2564นะฮะก็เป็นครั้งสุดท้ายในปีงบประมาณนี้ซึ่งว่าปีหนึ่งเราจะประชุม3ครั้งนะซึ่งในพื้นที่อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทเนี่ยก็จะมีพื้นที่สงวนชีวมณฑลป่าสักห้วยทากอยู่ในพื้นที่ 80% นะซึ่งพื้นที่ป่าสักห้วยทาก 184,000 ไร่นะอยู่ในของตำบลบ้านหวดตำบลบ้านโป่งแล้วก็ตำบลบ้านอ้อนแต่ณวันนี้เรามีการพิจารณาในเรื่องของการขยายเขตพื้นที่นะจากในส่วนของจากประตูผาลงไปจนถึงดอยผาการนะฮะซึ่งตรงพื้นที่อีกประมาณ 30,000 กว่าไร่นะซึ่งเราเห็นว่ามันมีความสำคัญในระดับนานาชาตินะเพราะว่าเราประกาศโดยยูเนสโกประกาศตั้งแต่ปี 20 แล้วนะฮะแต่ในเรื่องของการรับรู้ในเรื่องพื้นที่เรายังไม่ได้มีการประชาสัมพันธ์ อย่างต่อเนื่องนะซึ่งคิดว่ามันควรจะถึงเวลาแล้วก็ไหนๆ เราเห็นว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ทางทหารเนี่ยเราก็สามารถที่จะประกาศให้ความสำคัญได้เพราะว่ามีศักยภาพในเรื่องของเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ทางโบราณคดีในเรื่องของมีภาพเขียนสีแล้วก็ต่อถึงกิจกรรมอื่นๆนะที่เห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์กับพื้นที่นะฮะทั้งต่อชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะซึ่งสามารถจะสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจชุมชน ให้ดีขึ้นนะก็คือว่าคนอยู่ได้ก็ป่าก็อยู่ได้
เราอยากจะกล่าวพูดถึงถ้ำผาไทยังไงบ้าง
ค่ะก็วันนี้ที่มานะคะก็คือมาในฐานะเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาของอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไท ซึ่งอุทยานแห่งชาติก็ได้เชิญอบจ.นะคะนายกอบจ.โดยตำแหน่งมาเป็นกรรมการนะคะเพื่อช่วยกันผลักดันพัฒนาอุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะคะจริงๆแล้วอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทเนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นอุทยานเต็มรูปแบบแต่ต้องเรียกว่าเป็นอุทยานเตรียมการก็คือได้เตรียมการที่จะขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2532 แล้วนะคะซึ่งก็ใช้ระยะเวลานานมากเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะมีเป็นพื้นที่ป่าชุมชนด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็มีชุมชนซึ่งอยู่ในพื้นที่อยู่ถึงหลายชุมชน เท่าที่ตอนนี้กำลังมีการกันเขตกันเนี่ยก็คือ7ชุมชนด้วยกันนะคะก็ทำให้เกิดความซับซ้อนในการที่จะประกาศเขตอุทยานนะคะแต่ว่า อุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นอัญมณีเม็ดงามของจังหวัดลำปางเพราะว่ามีทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะรวมถึงทรัพยากรทางด้านแหล่งท่องเที่ยวที่เยอะมากนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นแหล่งอันซีนซึ่งนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ พบหรือยังไม่ได้เห็นเลยเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นโอกาสนะคะที่ดีแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพที่ทางอบจ.ลำปางจะเข้ามาช่วยผลักดันสนับสนุนในการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมด้านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศแล้วก็กิจกรรมท่องเที่ยวเชิงผจญภัยซึ่งในพื้นที่นะคะเช่นถ้ำผาไทหรือแม้แต่ พื้นที่ใกล้เคียงเช่นแถวหมู่บ้านท่าสีที่บ้านดงอำเภอแม่เมาะเนี่ยนะคะเป็นเขตพื้นที่ติดต่อกันก็มีชาวต่างชาตินะคะนักท่องเที่ยวกลุ่มเฉพาะซึ่งได้มาทำกิจกรรมปีนผา สำรวจถ้ำซึ่งเป็นต้องถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพมาก เพราะว่าระยะเวลาที่เขาอยู่ในพื้นที่เนี่ยจากการที่เขามาทำ Adventure Travel แบบนี้เนี่ยเขาจะอยู่นานอยู่กันเป็นอย่างน้อยๆ2อาทิตย์ถึง1เดือนขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช่นักท่องเที่ยวแบบโฉบมาถ่ายรูปแล้วไปนะคะ ซึ่งเราอยากจะ กระตุ้นให้เกิดนักท่องเที่ยวแบบนี้มาทำกิจกรรมแปลกๆแบบนี้ที่จังหวัดลำปางของเราให้มากขึ้นนะคะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทก็เป็น1ใน4ที่เรียกว่า สงวนชีวภาพนะคะ ก็คือ Biosphere ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน category ของยูเนสโก ถ้ำผาไทเนี่ยเป็น1ใน4ในประเทศไทยนะคะ ก็ถือว่ามีจุดที่สามารถจะดึงมาเป็นจุดเด่นได้อีกเยอะเลยนะคะ ทางอบจ.ลำปางก็ พยายามจะเข้ามาสนับสนุนผลักดันนะคะ